และเมื่อวานนี้คุณผู้ฟัง นายกรัฐมนตรีเองก็มีการพูดถึงกำหนดการในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเอาไว้นะคะเมื่อถูกผู้สื่อข่าวเนี่ยถาม โดยนายกรัฐมนตรีก็บอกเลยค่ะบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าผมเนี่ยไม่เคยยื้ออะไรทั้งสิ้นจนกว่าจะพร้อมซึ่งอาจจะเร็วอาจจะช้าก็ต้องดูอีกทีนึงผมจะยื้ออะไรไปทำไมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมทั้งสิ้นอะไรที่ทำได้ผมก็ทำนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยต้องทำเพื่อประชาชนและทำตามกฎหมายทุกประการในสิ่งที่ต้องกระทำตามอำนาจหน้าที่ที่มีอยู่เพราะว่ากรุงเทพเป็นพื้นที่บริหารพิเศษจึงต้องมีกฎหมายเฉพาะผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะบอกว่านายกเคยบอกเอาไว้ว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยพร้อมเมื่อเหตุการณ์บ้านเมืองสงบ จะเป็นช่วงระยะเวลาไหน นายกก็บอกเลยค่ะบอกว่าก็นั่นแหละประมาณไม่เกินกลางปีหน้าไม่เกินนั้นแหละผมว่าพร้อมเพราะว่าต้องมีการเลือกตั้งสกด้วยก็ต้องเลือกไปพร้อมๆกันผมไม่ได้ต้องการจะดึงอะไรทั้งสิ้นอะไรที่ปล่อยได้เนี่ยผมก็ปล่อยหมดแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือทำยังไงมันจะแก้ปัญหาต่างๆที่มันค้างคาได้ผู้ว่าท่านใหม่ก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยเหมือนที่ผมเนี่ยเข้ามาผมก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขมากมายมันก็ไม่ง่ายนักหรอกแต่ก็ต้องทำให้ได้นั่นก็คือคุณสมบัติของผู้ว่ากทมไม่ว่าใครก็ตามทำตามกฎหมายทุกประการอย่าบกพร่องกฎหมายไม่พร้อมก็ต้องแก้ไขกฎหมายเสนอขึ้นมาบางเรื่องก็ต้องเข้าสภาแล้วค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ถามต่อถึงรายชื่อว่าที่ผู้สมัครที่เปิดตัวกันตอนนี้มองคุณสมบัติว่าเป็นยังไงบ้าง นายกค่ะก็บอกว่าก็มีคุณสมบัติของผู้ว่าที่มีการระบุเป็นข้อๆอยู่แล้วเช่นไม่มีโทษไม่มีคดีอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปซึ่งคุณสมบัติก็มีการกำหนดตามระเบียบแล้วก็กฎหมายอยู่แล้วผมก็มีเพียงอย่างเดียวว่าขอให้ทำงานตอบสนองประชาชนให้ได้ดีก็แล้วกันและก็ระมัดระวังเรื่องของการทุจริตเพราะว่าการทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องการแก้มานานและหากมีหลักฐานก็เสนอขึ้นมาจะให้ตรวจสอบในทุกกรณียังไงก็ตามกับกำหนดนะคะของวันเลือกตั้งเนี่ยเมื่อวานพลเอกอนุพงศ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองก็พูดถึงเรื่องของการเตรียมเลือกตั้งผู้ว่ากทมด้วยนะคะก็บอกค่ะบอกว่าในชั้นนี้เนี่ยจะมีการหารือกับทางกกต.ก่อนแล้วค่ะว่าจะดำเนินการและมีความพร้อมยังไงแต่ว่าในตอนนี้กกต.เนี่ยต้องใช้เวลาในเรื่อง ขององค์การบริหารส่วนตำบลเกี่ยวกับการรับรองผลการเลือกตั้งก่อนยังไงก็ตามนะคะทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะมีการหารือกับกกต.ว่าสมควรจะเสนอครม.ยังไงก็คงจะทำเหมือนกับคราวที่แล้วค่ะเอาล่ะจากเรื่องตั้งผู้ว่ากทมคุณผู้ฟัง